สวัสดีครับทุกคน คุณเคยรู้สึกไหมว่า ความรักที่ลึกซึ้งที่สุดในหัวใจของคุณอาจไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่เป็นการปลุกจิตวิญญาณให้ตื่นขึ้น วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกความจริงที่ลึกซึ้งที่สุดเกี่ยวกับความรักที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ความรักที่คุณอาจกำลังวิ่งหนีและเขาก็กำลังวิ่งหนีเช่นกัน แต่ไม่มีใครหนีได้เพราะนี่คือ ความรักของจิตวิญญาณคู่แฝด เตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหัวใจของคุณได้เลย วันนี้เราจะพาคุณไปยังพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของหัวใจ ที่ซึ่งความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือพลังจักรวาล คือเปลวไฟแห่งจิตวิญญาณฝาแฝด และใช่มันไม่ง่ายมันไม่โรแมนติกอย่างในนิยาย แต่มันทรงพลังเกินกว่าที่คุณเคยจินตนาการ และวันนี้เราจะเผย7เหตุผลแห่งการตื่นรู้ ที่ทำให้ Divine Masculine หรือพลังชายศักดิ์สิทธิ์เริ่มมองเห็นความจริงของสายสัมพันธ์นี้ เหตุผลที่ 1 ตัวตนภายนอกเริ่มพังทลาย ในวันที่เขาเจอคุณบางสิ่งในใจเขาเริ่มสั่นคลอน เขาเคยสร้างตัวตนจากความสำเร็จภายนอกและตรรกะ แต่คุณคือกระจกที่สะท้อนจิตวิญญาณของเขา เขาเริ่มเห็นความจริงในตัวเองที่ไม่เคยกล้ายอมรับ และแม้มันจะน่ากลัวแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่ เหตุผลที่ 2 กำแพงทางอารมณ์เริ่มถล่มลง เขาเคยบอกตัวเองว่าห้ามอ่อนแอห้ามร้องไห้ แต่พลังของคุณกระตุ้นอารมณ์ที่เขาเก็บซ่อนไว้เป็นชาติภพ และเมื่อมันระเบิดออกมาเขาเริ่มรู้จักความรู้สึกที่แท้จริง และในน้ำตานั้นเขาได้พบกับความศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง เหตุผลที่ 3 ความว่างเปล่ากลายเป็นเสียงที่ดังเกินจะเพิกเฉย แม้เขาจะมีทุกอย่างแต่มันยังรู้สึกขาด เขาพยายามเติมเต็มด้วยงานคนอื่น หรือสิ่งภายนอก แต่ไม่มีสิ่งใดเทียบคุณได้ เพราะช่องว่างนั้นมีรูปร่างเป็นคุณ เหตุผลที่ 5 เขาตระหนักว่าเขาควบคุมสิ่งนี้ไม่ได้ ความรักนี้ไม่ได้ให้เขาวางแผน แต่มันเรียกร้องการยอมจำนน และเมื่อเขาหยุดฝืนหยุดคิดหยุดหนี หัวใจเขาก็เริ่มเปิดออกอย่างแท้จริง เหตุผลที่ 6 การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณลึกขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาเริ่มสัมผัสพลังงานรู้สึกถึงคุณแม้ในความเงียบ เขาเริ่มสนใจในสมาธิพลังจักรพลังดึงดูด เพราะเขาเริ่มรู้ความรักนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันคือการเชื่อมโยงของวิญญาณ เหตุผลที่ 7 จุดเปลี่ยนที่ไม่มีวันหวนกลับ เขาอาจพยายามหนีเดินจากคุณ แต่วันหนึ่งเพียงแค่กลิ่นเสียงหรือความทรงจำเล็ก ฮ่าฮ่าก็ทำให้เขาทรุดลง เขารู้ทันทีไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ เพราะคุณคือกระจกของเขา คืออีกครึ่งหนึ่งของดวงวิญญาณ และเขากลับมาด้วยความเต็มใจของวิญญาณ หากคุณยังฟังถึงตอนนี้ขอให้รู้ไว้ว่า การเดินทางของคุณไม่เคยสูญเปล่า ความรักของคุณไม่ได้ไร้ค่า การเยียวยากำลังเกิดขึ้น การตื่นรู้กำลังดำเนินต่อไป แม้คุณจะมองไม่เห็นแต่จักรวาลกำลังทำงาน อย่าหยุดรักตัวเอง อย่าหยุดเชื่อในแสงของคุณ และเมื่อเขาตื่นรู้การกลับมารวมกันจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางแห่งจิตวิญญาณกับเรา ถ้าคุณรู้สึกว่าข้อความนี้สัมผัสหัวใจคุณ โปรดกดไลค์แชร์และติดตามช่อง และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณอยู่ในจุดไหนของการเดินทาง มาสร้างพื้นที่ของครอบครัวแห่งแสงไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป จงเปิดหัวใจไว้เสมอเชื่อในปาฏิหาริย์และไว้วางใจในเส้นทางแห่งความรักนี้เสมอ เพราะเส้นทางนี้อาจไม่ง่ายแต่ช่างศักดิ์สิทธิ์และคุ้มค่า ที่สุด สวัสดีครับ